ค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยคงโดนกระทบนะคะเพราะว่าจีนก็ส่งออกไปสหรัฐแม้ว่าจริงๆแล้วนะคะลองเข้าไปดูว่าสัดส่วนการส่งออกของจีนเป็นสหรัฐเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ของ จี ดี พี จีนนะคะจริงๆก็แค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะของ จี ดี พี ของของประเทศจีนแต่แน่นอนถ้าส่วนนี้นะคะถูกลดทอนลงไปใช่ไหมคะ จี ดี พี จีนก็จะโดนลดไปนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันส่งออกไปหาสหรัฐไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังถือว่ามีความสำคัญแต่ยังไงเนี่ยก็มองว่าจีนเองเนี่ยก็ได้เตรียมพร้อมนะคะในการที่จะต่อสู้ในสงครามการค้ากับสหรัฐมาตั้งแต่ทรัมป์ยุคที่หนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวมาประมาณประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วนะคะที่จะต่อสู้ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นมองว่ายังไงเนี่ยเศรษฐกิจจีนในปีนี้เนี่ยก็คงยังขยายตัวอยู่นะคะอาจจะไม่ได้ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างที่คาดเอาไว้นะคะแต่ยังไงเนี่ยก็ยังน่าจะขยายตัวอยู่อะค่ะอาจจะประมาณสักประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ ซึ่งการเก็บภาษี ระหว่างกันระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ คือถ้าในสภาพการของการค้าขายที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ สำหรับการที่จะซื้อขายหรือเป็นคู่ค้าระหว่างกันแล้วมันจะมีประสิทธิภาพมีศักยภาพนะคะ
ก็ถือว่ายากมากนะคะเพราะว่าแปลว่าของของจีนที่จะเข้าไปขายในสหรัฐตอนนี้ค่ะราคาก็ต้องขึ้นไปหนึ่งเท่าใช่ไหมคะประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะค้าขายกันได้ยากขึ้นมากนะคะยกเว้นว่าสินค้าอันนั้นน่ะของจีนนะก็ต้องดูเทียบกับคู่แข่งใช่ไหมคะถ้าสินค้านั้นของจีนนะแม้ว่าจะโดนภาษี
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยแต่ราคายังสูสีหรืออาจจะต่ำกว่าของคู่แข่งนะคะเพราะคู่แข่งบางบางบางประเทศอาจจะอาจจะมีภาษีที่ที่ไม่เท่าจีนแต่ว่าต้นทุนการผลิตของเขาสูงกว่าใช่ไหมคะพอดูราคารวมแล้วนี่ก็อาจจะสูสีกับจีนก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ยังมีโอกาสให้สินค้าจีนเนี่ยเข้าไปขายสหรัฐได้แต่ว่าเชื่อว่ายังไงเนี่ยนะคะปริมาณหรือว่าจำนวนสินค้าจีนที่จะเข้าสหรัฐได้เนี่ยต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะน้อยลงอะค่ะยังไงก็น้อยลงค่ะ
ค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะคะ ก็บอกว่าจีนนี้คิดผิดมากนะคะ ที่จะมาเก็บภาษีจากสหรัฐ แล้วก็ถูกเก็บภาษีกลับไปเนี่ยนะคะ จะเสียหายมาก เพราะว่าในฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยส่งออกไปที่จีนเพียงแค่หนึ่งในห้านะคะ คือสัดส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับที่จีนส่งมาค้าขายกับอเมริกานะคะ สัดส่วนของการค้าขายระหว่างกันของสองชาตินี้มันมากมันน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็คือผลกระทบหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ ดร.ค่ะ
ค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยส่งของไปขายจีนน้อยกว่าที่จีนส่งมาขายสหรัฐแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาเกินดุลกับสหรัฐเยอะมากนะคะแต่ว่าก็จะมีบางสินค้าที่จีนเนี่ยนะคะนำเข้าจากสหรัฐนะคะแล้วก็เป็นลูกค้ารายใหญ่สินค้าพวกนั้นน่ะสหรัฐก็คงจะโดนกระทบโดยเฉพาะผู้ผลิตอย่างเช่นอะไรเช่นถั่วเหลืองใช่ไหมคะถ้าจีนไม่นำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐหรือว่าโดนภาษีสูงก็เลยนำเข้าได้น้อยลงเนี่ยแน่นอนนะคะเกษตรกรที่ปลูกถั่วเหลืองในสหรัฐเนี่ยก็จะโดนกระทบแล้วเกษตรกรเหล่านี้ก็เป็นฐานเสียงใหญ่ของคุณทรัมป์เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูภาพรวมแล้วเหมือนกับว่าสหรัฐก็คงจะไม่ได้เจ็บหนักนะคะแต่ว่าถ้าดูเจาะเป็นรายสินค้าค่ะก็จะมีบางสินค้านะคะที่ที่สหรัฐจะโดนกระทบอะค่ะแต่ว่าการที่เขามีการกีดกันกันขนาดนี้ค่ะนะคะคุณกีตาร์ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้ส่งผลกระทบกับแค่สองประเทศนี้ใช่ไหมคะมันก็มาส่งผลกระทบต่อ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศอื่นๆในโลกด้วยรวมถึงประเทศเราด้วยนะประเทศไทยด้วยนะคะเพราะอย่าลืมว่าพอมีการกีดกันการค้ากันขนาดนี้แล้วก็มันก็ไม่ใช่ระหว่างแค่สหรัฐกับจีนนะคะในอนาคตเนี่ยยุโรปอาจจะขึ้นภาษีใช่ไหมคะกีดกันสหรัฐเช่นเดียวกันนะคะยุโรปขึ้นภาษีกีดกันจีนไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันจะมีการสู้กันนะคะในในเรื่องของการค้าเนี่ยหรือมี trade war เนี่ยทั้งโลกเลยนะคะประเทศต่างๆบางประเทศก็ตอบโต้ใช่ไหมคะก็จะขึ้นภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าโลกในอนาคตอะค่ะมันก็จะชะลอลงทั้งโลกเลยนะทั้งโลกเลยเพราะว่าเราค้าขายกันไม่ได้ใช่ไหมคะคล่องแคล่วเหมือนเดิมนะคะต้นทุนการผลิตอะไรเอ่ยเราก็ต้องขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะกำลังซื้อของของโลกเนี่ยนะคะมันก็น่าจะถูกนะถูกกระทบเพราะฉะนั้นโลกทั้งใบเนี่ยนะคะมันก็จะโดนกระทบนะคะความต้องการสินค้าบริการเนี่ยมันก็อาจจะโตช้ามากๆเลยอันนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยอยู่แล้วเพราะไทยเราเนี่ยนะคะพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างมากนะคะใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยการส่งออกสินค้าเนี่ยเป็นอยู่ถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกสินค้าเนี่ยเป็นเป็นรายรับใหญ่ของประเทศไทยนะอันนี้ก็จะทำให้ไทยเองเนี่ยได้รับผลกระทบในการส่งออกไม่ใช่ไปแค่สหรัฐอะค่ะที่อาจจะโดนกระทบนะคะแต่ประเทศอื่นๆที่เป็นตลาดหลักของเราด้วยค่ะอย่างเช่นยุโรปเองญี่ปุ่นใช่ไหมคะจีนจริงๆนี่เป็นตลาดส่งออกอันดับสองของไทยนะรองจากสหรัฐนะคะก็อาจจะถูกกระทบด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบมันจะมีทั่วโลกเลยค่ะในเรื่องการการส่งออกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะทางดร.กิริฎาทาง ที ดี ไอ ได้ถึงขั้นมีการประเมินไหมคะว่าตัวเลขความเสียหายกับระบบการค้าโลกมันจะมากน้อยแค่ไหนและมันจะกระทบกับการเติบโตของตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ทั้งโลกอย่างไรนะคะขนาดที่ถึงขั้นว่าโลกอาจจะเจอภาวะถดถอยหรือเป็น global recession มันถึงขนาดนั้นไหมคะดร.คะ
ต้องบอกว่ายังไม่ถึงขนาดจะมี global recession น่ะนะคะแต่จะเป็นการโตช้าเป็นการโตช้านะเพราะยังไงเราก็มีการค้าขายกันอยู่อาจจะแค่ต้องเปลี่ยนตลาดหรือเปลี่ยนใช่ไหมคะซอสของการนำเข้าเนี่ยนะคะก็จะมีการประมาณการออกมาจากจากหลายสำนักเลยนะคะแบบ World Bank เองหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เองนะคะที่ออกมาประเมินนะคะก็พบว่าพอมีสงครามการค้าขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะการค้าขายในโลกเนี่ยนะที่บอกว่าขยายอยู่มันขยายแค่น้อยๆนะคะในอดีตเนี่ยการค้าโลกเนี่ยจะขยายตัวประมาณปีละโอ้ถ้าถ้าถ้ายิ่งก่อนนะคะสิบปีที่แล้วเนี่ยขยายตัวนี่คือสองหลักเลยนะคะอาจจะปีละ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะช่วงหลังเนี่ยก็จะขยายตัวอยู่ประมาณแค่
ค่ะ
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่พอมาเจอสงครามการค้าขนาดนี้เนี่ยก็มีการประมาณการจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะคะออกมาว่าการค้าโลกเนี่ยอาจจะขยายตัวได้แค่ปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะจากนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นมันลดลงมาเยอะนะคะจากเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยสิบนะ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะวันนี้ลงมาเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทำให้แน่นอนค่ะอย่างที่บอกค่ะว่า จี ดี พี หรือว่ามูลค่าเศรษฐกิจนะของโลกก็จะขยายตัวน้อยนะคะมีการประมาณการว่าแทนที่จะขยายตัวอย่างตอนตอนแรกเนี่ยนะคะ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกน่าจะขยายตัวประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะคะตอนนี้ก็ลดลงมานะคะอาจจะเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขยายตัวลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลกนี่เยอะมากนะคะ <laughs> เพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันใหญ่มากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมันจะกระทบนะความต้องการสินค้าและบริการนะคะของของทั้งโลกเลยต่อต่อสินค้าไทยด้วยค่ะ
ค่ะ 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 แล้วภาพของการค้าโลกนะคะ หรือว่า supply chain ทั้งโลกเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนคะ ดร.กฤดาค่ะ คือมีการตั้งกำแพงภาษีจากสหรัฐกับผู้ค้าทั้งโลกด้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็สองอย่างที่ดร.กฤดาบอกว่าเกิดมีการตอบโต้ retaliation กันแบบดุเดือดนะคะ อเมริกากับจีน อเมริกากับยุโรป แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีประเทศอื่นๆขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะ การค้าขายระหว่างกันมันจะไม่เสรี มันจะไม่สะดวก เส้นทางการผลิตนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ รูปแบบหรือว่า scenario ของการค้าโลกหลังจากนี้ในยุคของคุณทรัมป์เนี่ยนะคะ มันน่าจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็มองว่านะคะ สี่ ปีของคุณทรัมป์เนี่ยคงสร้างความเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ แล้วอันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นถนนสายที่ไม่มีทางกลับแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใหม่ที่มาหลังจาก
ค่ะ
สี่ ปีนี้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็ยังจะอยู่กับสถานการณ์นี้นะคะ ไม่สามารถจะกลับได้ เพราะอะไรอย่างที่คุณกีตาร์บอกค่ะ เพราะว่า supply chain ในโลกเนี่ยมันจะต้องปรับแล้วใช่ไหมคะ มันต้องปรับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับ supply chain เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นแค่รองเท้าเนี่ยค่ะ รองเท้ากีฬาเนี่ยนะคะที่เคยผลิตอยู่ที่เวียดนามเยอะๆเนี่ยนะคะ พอเข้าไปอ่านแล้วเขาบอกว่าถ้าจะต้องย้ายฐานการผลิตนะคะ จากการผลิตรองเท้ากีฬาจากเวียดนามออกจากเวียดนามไปที่ประเทศอื่นเนี่ยนะคะ ใช้เวลาอย่างน้อย สอง ปีนะคะที่จะไปหาประเทศใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปลงทุนไปสร้างโรงงานจ้างงานแล้วเริ่มผลิตเนี่ยสองปีจากนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ที่จะเปลี่ยนยิ่งถ้าเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องใช้เวลามากกว่านั้นอีก เพราะว่า supply chain มันมันผูกกันทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกตามตรงว่า supply chain ในโลกเนี่ยมันจะปรับกันอย่างมากนะ แต่มันจะมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลาแล้วมันจะไม่สามารถจะกลับมานะคะ เหมือนเดิมอย่างรวดเร็วได้แล้วนะคะ ถ้าให้มองเนี่ยมองว่าในอนาคตนะคะ ในอีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยจากนี้ต้นไปเนี่ยโลกเนี่ยน่าจะแบ่งเป็นเป็นเป็นสี่กลุ่มนะ เป็นสี่กลุ่มแล้วจะมีการ
ค่ะ
ลงทุนและค้าขายกันเองนะคะ กลุ่มแรกก็คืออเมริกาเองนะคะ เขาก็จะแยกตัวเองออกไปใช่ไหม เพราะถ้าเขาตั้งกำแพงภาษีสูงขนาดนี้ อันนี้ในกรณีที่ว่าไม่ได้มีการเจรจาอะไรแล้วลดภาษีนะคะได้มากมายนะคะ เพราะยังไงมองว่าภาษีนำเข้าของอเมริกายังไงก็ขึ้นนะคะ จะขึ้นมากขึ้นน้อยเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ขึ้น เพราะฉะนั้นอเมริกาเองเนี่ยก็จะอาจจะถูกโดดเดี่ยวนะคะในเรื่องการค้านะคะ มากกว่าประเทศอื่นๆนะคะ นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองก็คือจีนใช่ไหมคะ จีนกับพันธมิตรของจีนนะคะ ประเทศที่เป็นมิตรกับจีนเนี่ยก็จะค้าขายกันนะคะ ขายกันนะคะ ไม่กีดกันกัน สาม ก็คือกลุ่มยุโรปนะคะ ยุโรปเองเขาก็มีพันธมิตรใช่ไหมคะ ที่เป็นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นพันธมิตร หรืออาจจะรวมถึงอเมริกาใต้ด้วยนะคะ มาเป็นพันธมิตรใช่ไหมคะ กับเขาในการค้าขายนะคะ เพราะว่าโดนอเมริกากีดกันนะคะ แล้วกลุ่มที่สี่อะค่ะ ก็คือกลุ่มที่เรียกว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะ ซึ่งไทยก็อยากอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีอย่างเช่นอินเดีย อินโดนีเซีย อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไทย อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็พยายามจะใช่ไหมคะ วางตำแหน่งตัวเองว่าเราค้าขายกับทุกคนได้นะ ทุกกลุ่มได้นะคะ เพราะเราเป็นกลางเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกจะแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะการลงทุนเนี่ยมันก็จะตามนะ มันก็จะตามกลุ่มต่างๆของมันไปด้วย เพราะฉะนั้น supply chain ก็จะปรับ มันจะปรับทั่วโลกเลยอะค่ะ
ค่ะ น่าสนใจมากๆนะคะ สี่ มิติที่จะออกมานะคะ เป็นรูปแบบการค้าขายระดับโลกที่เปลี่ยนโฉมไปนะคะ ดังนั้นคือถ้าเราอาจจะเคยมีการประเมินนะคะ เกิดสงครามการค้าอเมริกากับจีน อย่างเช่นในยุคของคุณทรัมป์หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ supply chain ห่วงโซ่การผลิตนะคะ แล้วมันก็จะมีเป็นประเทศที่เป็นตาอยู่นะคะ ได้รับผลบวกจากการย้ายฐานการผลิตมาอย่างเช่นในรอบที่แล้วนะคะ เราก็เห็นเวียดนามนะคะ ก็ได้รับผลดีนะคะ เราเองก็ได้อานิสงส์จากการย้ายฐานของทุนด้วยเช่นเดียวกัน การเคลื่อนย้ายทุนหรือว่าการย้ายฐานการผลิตโลก แล้วก็ผลบวกจะเกิดขึ้นกับบางประเทศรอบนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ ดร.ค่ะ
ค่ะรอบนี้เนี่ยนะคะอาจจะมีการย้ายอย่างที่เรียนนะคะว่าเขาจะย้ายในในกลุ่มของเขาละนะคะถ้าเคยอยู่อีกกลุ่มนึงก็อาจจะย้ายใช่ไหมคะย้ายมาอยู่ในกลุ่มของตัวเองเป็นต้นนะคะก็ยังจะเห็นการย้ายอยู่บางประเทศก็อาจจะได้ประโยชน์นะอาจจะได้ประโยชน์จากการย้ายครั้งนี้นะคะเพราะว่ามันมีหลายธุรกิจที่เขาอาจจะอยากจะย้ายจากค่ายค่ายที่เขาอยู่ใช่ไหมคะเดิมมาอีกค่ายนึงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ก็มองว่าสำหรับไทยเองเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเราก็พยายามจะวางตำแหน่งเราว่าเราเป็นกลางใช่ไหมคะเราไม่ได้ไม่ได้เข้ากับกลุ่มไหนนะคะเพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
welcome นะคะเรายินดีต้อนรับทุกกลุ่มเลยนะคะมาลงทุนในที่เราจะส่งออกไปที่ไหนนะคะเราก็ไม่ได้มีกีดกันจะนำเข้าจากที่ไหนเราก็ไม่กีดกันอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นเพราะว่าจริงๆต้องต้องดึงการนำเข้าด้วยเพราะหลายๆอย่างเนี่ยต้องนำเข้าวัตถุดิบหรือว่าเครื่องจักรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีการกีดกันทั้งสิ้นเพราะต้นทุนในการที่จะผลิตในเมืองไทยเนี่ยมันจะไม่สูงมากเพราะว่าเราไม่ได้กีดกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่ประเทศที่วางตัวเองเป็นกลางอะค่ะอาจจะได้เปรียบนะคะและอาจจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนนะคะเข้ามาในประเทศได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคือสูตร Welcome to Thailand ของเราก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ ดร.ค่ะ เพราะว่าเราก็ถูกอเมริกาเก็บภาษีประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ค้าขายกับเขา คือเป็นคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เข้าใจว่าคนที่ใหญ่รองรองลงมานะคะ รวมกันจะ ห้าหก อันดับ รวมกันยังไม่เท่าอเมริกาเลยนะคะ ครั้งนี้ถ้าเราถูกเก็บภาษีจากอเมริกา หรือว่าต้องพยายามที่จะปรับสัดส่วนการค้าขายกับอเมริกาเนี่ย ก็อาจจะกระทบกับทั้งการส่งออก แล้วก็การเติบโตของ จี ดี พี บ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดร.กฤดาประเมินผลกระทบกับไทยยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าการส่งออกไทยไปอเมริกาเนี่ยนะอย่างที่คุณกีตาร์บอกเขาเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของไทยก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกไทยทั้งหมดนะคะส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็คือจีนใช่ไหมอันดับที่สามคือยุโรปใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าการส่งออกไทยไปจีนกับกับยุโรปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละที่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เล็กก็ถึงต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราพึ่งพาอเมริกาเยอะก็จริงก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การส่งออกทั้งหมดแต่อย่าลืมว่าอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกไทยเนี่ยคือไปประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะประเทศอื่นทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อเมริกาเขาตั้งกำแพงภาษีกับเราอย่างนี้แน่นอนนะคะเราก็ต้องพยายามนะคะพยายาม คีปไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอาไว้ได้มากที่สุดนะคะเราก็ต้องไปเจรจาเจรจาเขานะคะว่ามีอะไรที่เราจะให้เขาได้เพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นห่วงเนี่ยก็คือว่าเขาเป็นห่วงเพราะว่าเขาขาดดุลการค้ากับไทยเขาอยากจะขาดดุลการค้าน้อยลงก็แปลว่าเขาต้องการขายของให้เรามากขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าบอกว่าให้เราไปขายของให้เขาน้อยลงเนี่ยอันนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาก็อยากขายของให้เรามากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราคงไปเจรจาเขาว่าเราจะเปิดนะคะเปิดตลาดให้กับสินค้าอเมริกาอะไรได้บ้างนะคะเพื่อจะลดการการขาดดุลที่อเมริกามีต่อไทยนะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะการที่จะเปิดตลาดก็มีได้ทำได้หลายวิธีคุณกีตาร์อย่างเช่นอาจจะลดภาษีนำเข้าสินค้าบางชนิดใช่ไหมคะให้กับเขาอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราเก็บภาษีถั่วเหลืองเนี่ยสูงมากนะคะที่มาจากอเมริกาเนี่ยนะคะสูงมากถ้าเราลดภาษีตรงนี้ลงนะคะถั่วเหลืองอเมริกาก็อาจจะเข้ามาขายในประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็เอาถั่วเหลืองไปแปรรูปใช่ไหมคะเป็นอาหารแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าแล้วก็ส่งออกนะส่งออกไปประเทศอื่นในโลกนี้เป็นต้นก็ได้นะคะหรือว่าสองก็คือว่ามันจะมีที่เขาเรียกว่ากำแพงที่ไม่ใช่ภาษีอย่างเช่นโควต้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราจะมีโควต้าว่าปีนึงเนี่ยประเทศไทยจะนำเข้ากาแฟได้เท่านี้นะคะหรือว่านำเข้าตัวข้าวโพดได้เท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มโควต้าให้อเมริกานะคะเป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้กีดกันก็คือใช้มาตรฐานใช่ไหมคะอย่างมาตรฐานสุขภาพอย่างเงี้ยบอกว่าเนื้อหมูจากอเมริกามีสารเร่งเนื้อแดงสูงกว่ามาตรฐานที่เรากำหนดอย่างเงี้ยนะคะก็เนื้อหมูอเมริกาก็เข้ามาขายในประเทศไทยไม่ได้เป็นเป็นสิบปีแล้วนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องนะคะลดนะคะเขาอาจจะขอให้เราลดใช่ไหมลดมาตรฐานตรงนี้ลงเพื่อจะเปิดตลาดให้เขาแต่จริงๆต้องบอกว่าการเจรจาเนี่ยนะคะสิ่งที่เราควรจะทำคือเราควรจะเอาสินค้าที่เรามีความต้องการในประเทศที่เราผลิตไม่พอก่อนนะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นก็จะมีอย่างเงี้ยถั่วเหลืองใช่ไหมคะมีไวน์มีเนื้อเนื้อวัวอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งเราก็ผลิตไม่พออยู่แล้วในประเทศนะคะหรือว่าพลังงานอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอันเนี้ยเราก็อาจจะยอมนะคะนำเข้าจากเขานะคะเปิดตลาดให้เขาก่อนส่วนตัวอื่นเนี่ยที่อาจจะมีส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตในบ้านเราเราก็ต้องเจรจาแต่ว่าทั้งทั้งนั้นเนี่ยเราควรจะเอาผู้บริโภคในประเทศเป็นที่ตั้งนะคะว่าถ้าอะไรที่เรานำเข้าจากเขาแล้วมันมันถูกกว่าที่ผลิตในประเทศไทยนะคะแล้วก็จะมีผลดีต่อผู้บริโภคเนี่ยนะคะอันเนี้ยก็น่าจะน่าจะเปิดให้เขาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเลยก็มองว่าเราคงต้องเจรจาค่ะคุณกีตาร์นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมอีก
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของการส่งออกไทยไปตลาดอื่นเราคงต้องไปไปพยายามเจาะตลาดพวกนั้นให้มากขึ้นนะคะรัฐเองอาจจะต้องทำ
ค่ะ
Free Trade Agreement ใช่ไหมคะ เอฟ ที เอ มากขึ้นเอกชนก็อาจจะต้องไปไปบุกตลาดนะคะบุกตลาดอื่นๆมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ดูเหมือนทางการไทยก็มีเตรียมทีมจะเจรจานะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นแนวทางในการเจรจาก็อย่างที่ดร.กิริฎาพูดถึงเลยนะคะ การเปิดตลาดให้กับสินค้าบางอย่างของอเมริกาที่เขาก็ต้องการที่จะให้เรานำเข้านะคะ เราเองก็อาจจะยังขาดแคลนอยู่พวกสินค้าเกษตรต่างๆนานานะคะ ทีนี้สิ่งที่เป็น ความตั้งใจของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือนอกเหนือจากเรื่องของการลดการขาดดุลแล้วเนี่ย เมื่อสักครู่ดร.พูดถึงประเด็นเรื่องของภาษีนะคะ การที่จะลดภาษีให้เขาเนี่ยมันช่วยได้มากได้น้อยแค่ไหนคะ เพราะว่าเราเห็นกรณีศึกษาอย่างเวียดนาม หรือว่ากัมพูชาที่มี offer เรื่องของการลดภาษีถึงระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ดูเหมือนว่าท่านรัฐมนตรีคลังของสหรัฐก็บอกว่ายังไม่ช่วยยังไม่พอใจค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆการลดภาษีนี่ก็เป็นแค่วิธีหนึ่งนะคะคือหมายถึงว่าเราอยากจะนำเข้าของจากสหรัฐมากขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะจะทำได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่สหรัฐเขาเนี่ยนะมีความกังวลอีกอันหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเวียดนามมีสิ่งนี้ด้วยก็คือว่าเป็นฐานการผลิตของจีนใช่ไหมคะก็คือว่านะคะจีนเนี่ยมาตั้งโรงงานผลิตในเวียดนามแล้วก็ส่งของไปขายในสหรัฐนะคะซึ่งอันเนี้ยนะคะเขาบอกว่าต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยนะเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่อยากจะให้มีสินค้าจีนหรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้ผลิตแต่เป็นการที่เขาเรียกว่าแค่ผ่านทางผ่านใช่ไหมคะผ่านมาที่เวียดนามแล้วก็แปะว่าเป็นของเวียดนามแล้วส่งออกไปสหรัฐเป็นต้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เราก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าการผลิตนะคะสินค้าในประเทศไทยที่จะส่งออกไปสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าขอให้มี
ค่ะ
local content นะคะก็คือว่าต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะชิ้นส่วนใช่ไหมคะหรือวัตถุดิบนะคะที่เป็นของไทยจริงๆเนี่ยให้เยอะนะให้เยอะเข้าไว้นะคะเพื่อที่ว่าสหรัฐเองเนี่ยจะได้ไม่ไม่มากล่าวหาเราได้ว่าอันนี้เป็นแค่สินค้าจีนใช่ไหมคะที่มาผลิตในไทยแล้วก็ส่งออกไปแต่จริงๆต้องบอกว่าเราใช้สินค้านะคะและวัตถุดิบนะคะในประเทศไทยเยอะนะคะจริงๆสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าไทยนะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะต้องจะต้องเอ่อนะคะให้ความใส่ใจอะค่ะถ้าเราจะส่งของอันนี้ค่ะไปที่สหรัฐนะคะ
อืม ค่ะ แต่ว่าคือถ้าการเจรจาเดินหน้าไปตาม request ของอเมริกา และก็ความตั้งใจของอเมริกาที่จะทั้งลดการขาดดุล ลดต้นทุนเรื่องของภาษีนะคะ แล้วก็มีการไปบริหารจัดการเรื่องของสินค้าจีนแล้วเนี่ย เราคาดหวังผลได้มากน้อยแค่ไหนคะ ดร.กิริฎาค่ะ ทุกอย่างมันจะถูก reset ใหม่กลับไปเหมือนกับที่ก่อนคุณทรัมป์จะเก็บภาษีทั้งหมดกลับไปเหมือนเดิมหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยจริงๆแล้วภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาตั้งไว้เก็บเป็น broad base กับทั่วโลกเนี่ยมันจะโดนอยู่ดี ต้นทุนการค้าระหว่างเรากับอเมริกาเนี่ยยังไงมันก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ คิดว่ายังไงก็ภาษีนำเข้านะคะที่อเมริกาจะเก็บไทยยังไงก็ขึ้นค่ะยังไงก็ขึ้นคงไม่ได้กลับไปเหมือนกับตอนก่อนที่เขาจะประกาศนะคะยังไงก็ขึ้นค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้เขาลดให้เราได้มากที่สุดแล้วกันนะคะแทนที่จะเก็บเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะถ้าเขาลดลงมาจากนั้นได้เนี่ยนะคะเราก็พยายามจะเจรจาตรงนั้นแต่ยังไงก็เชื่อว่าคุณทรัมป์ไม่ไม่ไม่ได้ลดนะจะไม่ได้ลดไม่ใช่แค่กับไทยนะกับกับทั่วโลกเลยอะค่ะยังไงเนี่ยภาษีนำเข้าสหรัฐเนี่ยก็จะก็จะสูงนะคะกว่านะคะกว่าก่อนที่คุณทรัมป์จะประกาศ
ค่ะ อืม
reciprocal tariff ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วคือถ้าทางออกอีกด้านหนึ่งนะคะที่ดร.พูดถึงว่าเราเองก็ต้องโฟกัสกับการหาตลาดใหม่ด้วยเช่นเดียวกันขณะเดียวกันที่เจรจาการมองหาพันธมิตรใหม่ๆนะคะในการจะทำให้ตลาดส่งออกของเราเนี่ยก็ยังเติบโตได้นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าตั้งเฉียดเฉียด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะตลาดที่มีศักยภาพที่เราพอจะเจรจาการค้าพอที่จะเป็นคู่ค้ากับเขาได้นะคะมันเป็นตลาดไหนคะดร.คะ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าในอนาคตโลกอาจจะแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งก็คือยุโรปนะคะ ก็มองว่าตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามจะทำไอ้ตัว Free Trade Agreement หรือ เอฟ ที เอ กับยุโรปอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะ เพราะยุโรปก็เป็นตลาดใหญ่นะคะของไทยอยู่แล้วนะคะ เราก็พยายามที่จะเจาะตลาดเขาให้ได้มากขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเป็นตลาดใหญ่อันนึงที่เรากำลังทำ เอฟ ที เอ อยู่นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ต้องบอกว่าในตะวันออกกลางเองนะคะ ก็เป็นโอกาสของไทยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราก็มีช่องทางที่จะส่งออกไปตะวันออกกลางผ่านทั้ง ยู เอ อี นะคะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หรือว่าทางซาอุดิอาระเบียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ตลาดเนี้ยนะคะ เขาก็ยังมีกำลังซื้อ เพราะว่าตราบใดที่เขายังสามารถที่จะขายน้ำมันได้นะคะ เขาก็ยังมีกำลังซื้ออยู่นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นตลาดที่น่าน่าสนใจนะคะ ของของไทยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีสองตลาดหลักๆนี้นะคะ ที่ยังมองอยู่ แต่ว่ามีตลาดอื่นๆอีกนะ ที่เราไม่ค่อยได้ไปโฟกัสใช่ไหมคะ อย่างเช่นแอฟริกา หรือว่าทางอเมริกาใต้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตลาดพวกนี้เรายังไม่ค่อยได้ได้ไปศึกษาหรือไปเจาะเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะคะของไทย
ค่ะ
ถ้าเราจะอีกหน่อยเราอยากจะเป็นเป็นมิตรกับนะคะทุกกลุ่มการค้านะคะในโลกนะคะ
ค่ะแล้วกับจีนนะคะก็เป็นคู่ค้าสำคัญของเราเช่นเดียวกันนะคะนอกเหนือจากอเมริกานะคะแต่ว่าอย่างที่ทราบกันก็คือเอ่อเราเนี่ยขาดดุลกับจีนค่อนข้างสูงมากนะคะและไม่แน่ใจว่าการขาดดุลบางส่วนก็คือจะเป็นส่วนที่เรานำเข้ามานะคะแล้วก็ผลิตและส่งออกไปเกินดุลกับอเมริกาด้วยหรือเปล่านะคะรูปแบบของความสัมพันธ์ทางการค้าของเรากับจีนในยุคที่จีนเองก็จะมีปัญหาทางการค้ากับอเมริกาด้วยเนี่ยนะคะควรจะเป็นยังไงคะดรค่ะ
จริงๆก็เชื่อว่านะคะสินค้าจีนเนี่ยน่าจะมาขายในประเทศไทยมากขึ้นนะคะ เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าที่เขาเข้ามาขายได้เพราะว่ามันมีความต้องการสินค้าและบริการในประเทศไทย คือมีผู้ซื้อนั่นเองใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือธุรกิจไทยเองนะคะ คนไทยเองก็รู้สึกว่าสินค้าของจีนเนี่ยนะคะ ราคาก็ไม่สูงมาก แล้วก็คุณภาพก็เดี๋ยวนี้ก็ดีนะคะ คือมีหลายเกรดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็มีความต้องการสินค้าและบริการของจีนเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะสินค้าค่ะ บริการไม่ค่อยมีนะคะ จะเป็นสินค้านะจากจีนเนี่ยเข้ามามากขึ้นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะคะ มองในอนาคตก็คือว่ายิ่งมีธุรกิจจีนใช่ไหมคะ โรงงานจีนมาตั้งมากขึ้นเนี่ย เขาก็คงจะนำเข้าชิ้นส่วนอุปกรณ์นะคะ มาจากประเทศจีนมากขึ้น เพราะว่าเราไปดูสถิติการนำเข้านะคะ จากจีนแล้วเนี่ยจะพบว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาสู่จากจีน สี่ ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยนะคะ ไม่ใช่สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ที่เราเข้าใจกันกลับกลายเป็นว่าเป็นสินค้าก็คือว่าเป็นวัตถุดิบและชิ้นส่วนนะคะ
ค่ะ
อันนั้นอันดับหนึ่งเลยนะ อันดับสองก็คือพวกเครื่องจักรและอุปกรณ์นะคะ สองอันนี้จะใกล้ๆกันมูลค่าจะสูงใกล้ๆกัน
ค่ะ
ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจะจะอยู่อันดับสาม ซึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของเบอร์หนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้นำเข้าไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นเป็นบริษัทใช่ไหมคะ เป็นเป็นเอกชนนะคะ ที่นำเข้ามาเป็นวัตถุดิบชิ้นส่วนหรือว่าเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์ในสำนักงานหรือว่าในโรงงาน
อืม ค่ะ
ในอนาคตนะคะน่าจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าพอนะคะสินค้าจีนเนี่ยนะคะเขาขายที่อื่นไม่ได้เขาก็ต้องมาหาตลาดใหม่เขาอาจจะลดราคาด้วยนะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้ผู้นะผู้ซื้อในไทยอะค่ะก็ต้องการลดต้นทุนการผลิตอยู่แล้วก็อาจจะซื้อสินค้าจีนมากขึ้นนะคะรวมถึงว่าบริษัทจีนเองที่มาตั้งในไทยโรงงานเองที่ตั้งจีนที่ตั้งในไทยก็อาจจะนำเข้าสินค้านะคะจากจีนมาผลิตมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าความสัมพันธ์อันนี้ค่ะมันแยกกันยากนะคะเพราะว่าเราก็เป็นอยู่ในห่วงโซ่ใช่ไหมคะของการผลิตนี้นะคะซึ่งถามว่าเราจะตั้งกำแพงภาษีกันนะคะสินค้าจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็คงจะเจ็บตัวเหมือนกันถ้าเราทำอย่างนั้นนะคะเพราะแปลว่าคนไทยเองธุรกิจไทยเองก็ต้องซื้อสินค้าในราคาที่แพงขึ้นใช่ไหมคะจากจีนสองก็คือว่าถ้าจีนเขาตอบโต้นะคะเราก็ตั้งกำแพงภาษีกับสินค้าไทยนะคะซึ่งเขาเป็นอย่างที่เรียนนะคู่ค้าอันดับสองของไทยนะคะรองจากสหรัฐนะคะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกไทยทั้งหมดไปที่จีนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาตั้งกำแพงภาษีเราก็เดือดร้อนอีกสินค้าไทยที่จะไปจีนก็ลำบากใช่ไหมทุรงทุเรียนก็จะเดือดร้อนนะคะดังนั้นก็เลยเรียนว่าวิธีที่เราคงจะต้องบริหารจัดการก็คือว่าเราเอาสินค้าจีนเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับว่าต้องมีมาตรฐานเนาะเราต้องใช้เกณฑ์ทางมาตรฐานนะคะในการตรวจสอบนะคะไม่ใช่สินค้าทุกอย่างจะเข้ามาได้แต่ถ้าผ่านมาตรฐานแล้วเนี่ยเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานที่ดีเนี่ยเราเอาของเขาเนี่ยนะคะมาต่อยอดมาต่อยอดเพราะว่าสินค้าจีนเนี่ยราคาถูกก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาทำเยอะใช่ไหมคะสิ่งที่เขาทำไม่เก่งก็คือว่าเขาไม่เก่งในเรื่องการเพิ่มมูลค่าโดยการที่จะทำเป็น
ค่ะ
tailor made หรือทำเป็น solution นะคะอันนี้คือคนไทยสามารถทำได้นะคะเอาเอาวัตถุดิบจากจีนมาเอาสินค้าจีนมามาแพ็กเกจนะมาทำเป็น solution ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรายังเอาสินค้าจีนมาต่อยอดและเพิ่มมูลค่าได้อะค่ะ
ค่ะท้ายที่สุดนะคะดูเหมือนว่าการส่งออกการค้าขายระหว่างประเทศมันอาจจะยากขึ้นนะคะหรือว่าอย่างน้อยมันก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนท่ากระบวนการเดิมๆอาจจะทำไม่ได้แล้วนะคะทางดรและ ที ดี ไอ มีคำแนะนำอย่างไรกับทั้งผู้ส่งออกไทยและก็ผู้ประกอบการไทยที่อาจจะเจอผลกระทบทั้งห่วงโซ่การผลิตของภาคการส่งออกเลยค่ะ
ค่ะจริงต้องบอกว่ามันต้องดูทั้งการส่งออกและการนำเข้าด้วยนะคะก็ต้องพูดตามตรงว่าการส่งออกเองเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะคะถ้าจะไปตลาดเดิมๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ง่ายนะคะอย่างที่เรียนว่าไปสหรัฐเนี่ยจะไม่ง่ายเท่าเดิมแต่ยังไงก็ตามนะคะต้องเรียนว่าของสหรัฐเองเนี่ยอยากจะให้ดูคู่แข่งเราด้วยเพราะว่าถ้าคู่แข่งเราเนี่ยถูกโดนภาษีนะคะแล้วสินค้าเขาเนี่ยราคาสูงกว่าไทยเนี่ยเรายังมีโอกาสนะคะเพราะได้ลองเข้าไปดูบางตัวแล้วอะค่ะว่าอย่างเช่นตัวเครื่องเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์สื่อสารนะคือโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะชิ้นส่วนโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะคู่แข่งหลักของไทยคือจีนกับเวียดนามนะคะถ้าจีนกับเวียดนามเนี่ยโดนภาษีนำเข้าจากสหรัฐสูงกว่าไทยแล้วก็อาจจะยังมีโอกาสนะคะที่จะแทรกเข้าไปนะทดแทนสินค้าเหล่านั้นจากจีนจากเวียดนามเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราต้องดูคู่แข่งเราด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามก็มองว่าการขยายตัวของการส่งออกไทยนะโดยรวมไปสหรัฐเนี่ยก็คงจะชะลอลงนะคะชะลอลงทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้อย่างอย่างที่เรียนนะคะหนึ่งก็คืออาจจะต้องหาบางสินค้าใช่ไหมที่คู่แข่งเราในตลาดสหรัฐสู้เราไม่ได้นะคะเราก็แทรกเข้าไปนะแต่สองก็คือว่ามองว่าควรจะหาตลาดใหม่ด้วยนะคะควรจะหาตลาดใหม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยุโรปเองนะคะในในออสเตรเลียในตะวันออกกลางอย่างที่เรียนนะคะหรือว่าในแอฟริกาในในลาตินอเมริกานะคะอันนี้เราก็จะต้องพยายามหาด้วยและภาครัฐก็ต้องควรจะมีส่วนที่จะช่วยนะคะช่วยในเอกชนที่จะไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญในเรื่องการส่งออกส่วนเรื่องการนำเข้านะคะเพราะอย่างที่เรียนว่าเราก็เป็นนะคะอยู่ในห่วงโซ่นะคะเราก็ต้องคงจะต้องมองว่าเราจะนำเข้าจากจากที่ไหนได้บ้างที่จะลดต้นทุนการผลิตของเรานะคะก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้อะค่ะว่ายังไงสินค้าจากจีนนะคะก็ยังเป็นสินค้าที่
ค่ะ
เป็นต้นทุนการผลิตที่ที่ถูกนะคะสำหรับสำหรับไทยรวมถึงต้องอยากต้องต้องเรียนว่าอาจจะมีประเทศอื่นๆที่อยากจะมาขายของให้ไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะโดนกีดกันกันอย่างเช่นอย่างเช่นเหล็กนะคะเหล็กเนี่ยโดนสหรัฐกีดกันนะคะขึ้นภาษีไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผู้ผลิตเหล็กใหญ่ๆในเอเชียมีใครก็มีเกาหลีใต้มีญี่ปุ่นเนี่ยนะคะนอกเหนือจากจีนแล้วนะคะเขาก็อยากอาจจะอยากจะเอาเหล็กนะคะมาขายให้ไทยในราคาที่ไม่ไม่ได้แพงมากเป็นต้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างอะค่ะเหรียญมีสองด้านนะคะผู้ผลิตสินค้าที่แข่งกับจีนแข่งกับนะคะเกาหลีใต้โดยตรงเนี่ยก็คงจะต้องปรับตัวนะคะเพราะแข่งคงยากนะคะต้นทุนการผลิตของเรายังไงก็สูงกว่าเขาแต่ว่าถ้าเราเอาของเขาเนี่ยมาต่อยอดอย่างที่เรียนตอนต้นนะคะอันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนการผลิตของเราได้แล้วเราก็ต้องไปหาตลาดที่จะส่งออกอย่างที่เรียนนะคะว่าว่าอย่างที่เรียนตอนต้นนะคะว่ามีตลาดใหม่ๆอะไรไหมหรือว่านะคะตลาดไหนที่เราสามารถที่จะไปไปเปิดได้อะค่ะอันนี้ก็จะสำคัญในอนาคตนะคะ
ค่ะ